โอ้คุณหมอมิตรนะคุณเอ็มมิตรนะครับโอ้โห มันหายจริงด้วยผมปวดหัวอยู่เรื่องโอ้โหสุดยอดปรารถนานะคือมันรู้สึกได้เลยจริงๆตรงที่หน้าผาก เอาล่ะ คำถามง่ายๆครับผมคืออะไรนี่แหละคือศักยภาพก็ว่าได้ นะแล้วก็พลานุภาพก็ว่าได้ ของพลังงานที่บริสุทธิ์ ที่มีอยู่ในตัวลุง 100% ส่วนฝั่งคุณเอ็มมิดนะฮะอาเซซว่ามีอยู่ 1% หรือว่า 5% ก็ว่าได้ ทีนี้ได้รับการเสริมเติมแต่ง พลังงานบริสุทธิ์จากลุงก็ให้มันก็เป็น double เข้าไปเป็น50เป็น60เป็น70 80โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเจ็บมันปวดที่มันเป็นในหน้าผากของคุณหรือใดก็ตามทีนะครับถือว่ามันมีพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ถึง 99% พูดเป็นตัวเลขให้คิดท่านเองครับผม โอเคไหมเพราะฉะนั้นพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์มันออกจากตัวคุณไป บริสุทธิ์ของผมก็ไปแทนที่ด้วย เพราะฉะนั้นมันจึงหายนั่นเองครับผมและนี่คือองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ 21 ที่มนุษยชาตินี้จะต้องรู้ในศตวรรษนี้ครับท่านเพราะว่าการแพทย์ตะวันตกการแพทย์ปัจจุบันผมว่ามัน expire นะมันไปต่อไม่ได้หรอกแพงก็แพงมีแต่รับ ชอบรับผิดไม่มีเห็นไหมครับสังเกตไหมฮะ ฉีดเข้าไปแล้วก็ไม่รู้เป็นยังไงโอเคไหมครับกินทาฉีดจะ drop จะหลอย นะครับ ต่อไปนี้ไม่กินไม่ทาไม่ฉีดจะขึ้น ก็คือเรื่องของพลังงานนี่เองครับท่าน โอเคนะเขาใช้กันคับโลกไปแล้วนะพลังงานเนี่ยครับ เขาจัดเข้าสู่ในระบบสาธารณสุขของชาติบ้านเมืองเขานะเช่นญี่ปุ่นของออสเตรเลียในเวลานี้ บ้านเราต่างหากที่ยังไม่ไปไหนเลยเสร็จแล้วก็บอกโอ้ย นั่นนะเรื่องของเขาไม่เรื่องของเราเราก็ทำของเราไปเรื่อยๆโอเคนะยินดีด้วยครับทุกท่านที่ได้รับในสิ่งที่ลุงนำเสนอผ่านจอทั้งหน้าทั้งหลังทั้งสารพัดร้อยแปดพันประการโอเคครับ thank you very big ที่ติดตามงานของลุงและคณะทำงานเราจะทำงานต่อไปโอ้เย้